สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้นะคะ เราขับรถเข้ามา เดี๋ยว อ่า เดี๋ยว ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะคะ ไปดู ภาพสายภาพสั่นหน่อยนะคะทุกคน เพราะว่าเราจะต้องถ่ายก่อนมืดนะคะเพราะว่าถ้ามืดแล้วเดินเข้ามาเนี่ยมันอันตรายนะคะงูมันเยอะมากเลย ไปทางไหนวะเนี่ย จุดนี้นะคะทุกคนมันมีงูนะคะเยอะมากงูเป็นพญางูตัวใหญ่เลยนะ ทุก ที่ ทุกคนเหนื่อยที่ทุกคนเห็นด้านหน้านะเป็นถ้ำนะคะ เป็นเป็นภูเขา คนดูเดี๋ยวจะพาไปดูงูนะคะ สัญญาณไม่แน่ใจจะมีหรือเปล่าทุกคนเดี๋ยวรอลุ้นนะคะ โอ้โหเฮ้ย อ่ะ โอเค คนถ้าถ้ามันตัดไปนี่สัญอาจจะเป็นเพราะสัญญาณนะคะ อุ้ย เหนื่อยทุกคน โอ้ โหนี่มันจะงู เฮ้ย โอ้โหไข่งู โอ้ย ทุกคนสัญญาณดีไหม โอ้ยไม่เห็นเลย เดี๋ยว โอ้ย ทุกคนคะถ้าสัญถ้าภาพถ้ามันตัดไปนะคะแสดงว่า สัญญาณนะคะ ไปเดี๋ยวค่ะ โอ้โห อือหือ คือมันเป็นทางที่รกและปิดเลยนะคะ เนี่ยทุกคน โหเข้าไม่ได้อะค่ะทุกคนมันรกเกินโอ๊ยไม่เอา โอ๊ย น้ำติด เข้าไม่ได้ค่ะรกรกเกิน โอ้โหทุกคนคะ ทางเข้าไปในทุ่งโซน ถ้ำ มันรกมากเลยค่ะ โอ้โหทุกคน โอ้โห มืดพอมันมืดแล้วมันจะน่ากลัวเดี๋ยว เข้าไม่ได้ค่ะ ต้องเข้าโซนนี้อย่างเดียวแล้ว ต้องย้อนกลับมาโซนเดิม ไฟมันไม่แจ่มทุกคน โอ้โห กิน กลิ่นแรง กลิ่นแรงมากเลย เสียงลาก โอ้ โอ้ย โอ้ โอ้ทุกคน ทำงู โอ้ โอ้ย โอ้ย โอ้ โอ้ เสียงทั้งนั้นเลย ขออนุญาตไม่ได้อ่านเม้นต์นะคะเพราะเข้าเข้ามาคนเดียวอะมัน มันมันมองแต่พื้นที่อะค่ะมองแต่ location มองแต่บรรยากาศรอบๆนะคะเพราะว่ากลัวจะเจอ สัตว์อันตราย โอ้ โอ้ย มันระแวงไปหมดเลยค่ะ โอ้ทุกคน มันมันถ้ามันเดินเข้าไปอีกมันจะลึกเข้าไปอีกอะ เอาแค่นี้เนาะ เพราะว่ามัน มันมันน่ากลัวและกลิ่นแรงมากเลย โอ้ยออกดีกว่า มันถ้ามันเข้ามันจะเข้าไปลึกแล้ว โอ้โหคือเราก็กะว่าจะไม่ให้มันมืดไงคะ เวลามันล่อไปจะมืดเพราะว่าแพ้แล้วเราก็ต้องรีบออกเพราะว่าเดี๋ยวงูเงือมันออกมาเต็มหมดเลย ไม่ไหวออกดีกว่า ทุกคนคือในข้างในกลิ่นมันแรงมากนะคะกลิ่นแบบ นี่อะไรวะเนี่ย คือ ทุกคนเชื่อไหมเดี๋ยวพอมืดเนี่ยพวกสัตว์มีพิษอะค่ะที่มันอยู่บนเขาเนี่ยเดี๋ยวมันจะออกมาเต็มเลย เราออกก่อนดีกว่า เนี่ยต้องออกก่อนมืดอะเดี๋ยวมันมาแล้วแบบคนเดียวอะค่ะอันตราย คือเนี่ยเป็นเขา เสียงอะไรวะ เนี่ยมันจะเป็นเขานะคะ เดี๋ยวเราจะไปอีกด้านหนึ่งนะคะ เราจะไปอีกด้านหนึ่งมันจะเป็นคือถ้าเดินล้อมรอบเขาไปเนี่ย โอ้โห คันนี้ทุกคนคะเชื่อไหมเราเดินสำรวจเนี่ยมันพื้นที่มันใหญ่แล้วมันเหนื่อยแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะต้องออกแล้วเพราะว่าถ้ามืดกว่านี้ทุกคนดูทาง นี่เห็นทางไหมคะ รถรถใหญ่เข้าไม่ได้นะคะเดินนี่ยังต้องลกเลยค่ะ แล้วเนี่ย เนี่ย มันเป็นเหมือนทางสามแพร่งเลยอะค่ะ แล้วเนี่ยเขานะคะแล้วงูอ่ะมันจะออกมากลางคืนอ่ะ ออกมาแบบ คือเดินไปทางไหนก็มีแต่งูเลยค่ะ เดี๋ยวเราเดินออกดีกว่า ขอบคุณคนที่เข้าใจความรู้สึกนะคะเพราะว่า คือจุดด้านล่างเนี่ย มันจะเห็นเลย ว่าจะเกี่ยวกับงูโดยเฉพาะนะคะแล้วถ้าขึ้นไปเนี่ย ขึ้นไปบนถ้ำเนี่ยทุกคนเห็นเขานะคะ มันจะมีขึ้นไปจะเป็นเขาเนี่ยด้านหน้าจะเป็นเขาเป็นถ้ำนะคะแล้วก็งูทั้งหมดเลย คือเป็นดงดงงูเลยค่ะแล้วงูไม่ใช่งูตัวเล็กๆงูตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วคนเดียวอะ่ะ แล้วมัวเทอาหารให้หมาค่ะทุกคนลืมหยิบ ลืมหยิบไฟหัวกล้องมาหยิบแต่ไฟฉายมาสองกระบอก แต่เดี๋ยวเราออกดีกว่า เพราะว่าถ้าเราไม่รีบออกตอนนี้มันจะมืดคือพยายามนะคะที่จะมาให้ก่อนมืด และให้เสร็จก่อนตะวันตกดินนะคะ แต่มันไม่ทันอ่ะ มัวไปไทโรนู้นด้วยโรนี้ด้วย โอ้โหทุกคนดูเขาทั้งลูกนะเนี่ยทุกคนดูค่ะนี่ นี่ ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไว้ให้ถ่ายอีกตรงด้านหน้าอีกนิดนึงนะคะตรงเนี้ยเดี๋ยวจะแวะเข้าไปตรงนี้นะ แป๊บนึงนะทุกคนคือข้างในอ่ะ มันจะอันตรายแล้วมันจะน่ากลัว เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวเราไปอีกสเปรย์ไปไปอาโลอื่นอีกเพราะโลเนี้ยทำมืดแล้วออกลำบากแล้วค่ะ อันตราย เดี๋ยวเราไปโซนอื่นอีกนะคะเดี๋ยวขอจบไลฟ์ก่อนนะคะทุกคน เนี่ยมันจะมีจุดอื่นแต่จุดเนี้ยมันคือจุดเนี้ยมันเป็นป่าพอมันเป็นป่ามันรกรกแล้วมันอันตรายค่ะมันจะมีพวกสัตว์เนี่ยเยอะเลยโซนเนี้ย เห็นไหมคะ ใช่ได้เวลาสัตว์ออกใช่ใช่ค่ะคือเวลาเนี้ยมันเป็นเวลาที่สัตว์เริ่มออกแล้วลงจากเขาแล้วเพราะฉะนั้นถ้าเรามาไม่ทันเนี่ยทุกคนเชื่อไหม อันตรายมาแล้ว สัตว์เนี่ยงูเนี่ยเขาจะแบบมันจะออกมาเป็นฝูงเลยค่ะแบบ เหมือนกองทัพงูเห่าเลยค่ะ เดี๋ยวเราขอพาไปดูจุดอื่นที่เป็นเขาลูกนี้ดีกว่า ไปเราต้องรีบออกก่อนไม่งั้นเดี๋ยวมันมาเป็นฝูงแล้วเราแย่นะคะเพราะมันเป็นสัตว์มีพิษด้วยไปขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะขอบคุณทุกการติดตามค่ะเดี๋ยวไปดูโซนอื่นนะคะสวัสดีค่ะ